สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันอีกครั้งในรายวิชาศิลปะ หลังจากสัปดาห์ที่แล้ว คุณครูได้สอนเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบงานกราฟิก และได้ให้นักเรียนลงมือออกแบบหน้าปกหนังสือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในชั่วโมงนี้เราจะมาทำปกหนังสือให้เป็นรูปเล่มที่สมบูรณ์กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้ค่ะหนึ่งก็คือแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดขนาด เอ สี่ จำนวนสองแผ่นค่ะ สอง กระดาษสีแบบบางม้วนใหญ่นะคะ สาม เยื่อกาวสองหน้าแบบบางหนึ่งม้วนค่ะ สี่ กรรไกรนะคะ หรือคัตเตอร์ก็ได้ค่ะ และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าปกหนังสือที่นักเรียนได้ออกแบบไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นักเรียนจะต้องระบายสีตัดเส้นให้สวยงามนะคะ เมื่อเตรียมวัสดุอุปกรณ์ครบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้นักเรียนวัดแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด ด้านนี้นะคะก็คือด้านกว้าง ให้มีขนาด สิบเจ็ด เซนติเมตร ส่วนด้านยาว ให้มีขนาด ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะทำเหมือนกันทั้งสองแผ่นเลยค่ะเมื่อได้แบบนี้แล้วให้นักเรียนนำกรรไกรมาตัดให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมตามที่วัดไว้นะคะ ตัดตามรอยที่เราวัดไว้ได้เลยนะคะ จะได้ ฟิวเจอร์บอร์ดจำนวนสองแผ่นเท่าๆกันค่ะ ส่วนชิ้นส่วนที่เหลือนะคะ ให้นักเรียนตัดด้านที่ยาวออกมานะคะ หนึ่งชิ้น เพื่อไว้ทำสันหนังสือค่ะ เพราะฉะนั้นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดที่นักเรียนจะต้องเตรียมจะประกอบไปด้วย สามชิ้นนะคะ สำหรับปกหน้า ปกหลัง แล้วก็สันหนังสือค่ะ จากนั้นนำเยื่อกาวมาแปะลงบนชิ้นส่วนที่ของฟิวเจอร์บอร์ดที่เราได้ตัดเอาไว้นะคะ โดยแปะให้ครบทุกด้าน ทำเหมือนกันทั้งสองแผ่น ส่วนสันของหนังสือแปะเป็นเส้นตรงคู่กันสองเส้นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมา นำกระดาษสีแผ่นใหญ่ มาวัดโดยใช้ไม้บรรทัด ที่มีความกว้างประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ วิธีการก็คือ วางไม้บรรทัดไว้ที่มุมใดมุมหนึ่งของกระดาษ จากนั้นตีเส้น ขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้ว มาวัดด้านตรงกันข้าม ตีเส้นขึ้นมาหนึ่งเส้น จะได้ มุมตัดกัน ที่ริมกระดาษด้านใดด้านหนึ่งนะคะ จากนั้นให้นักเรียน ลอกเยื่อกาวที่นักเรียนได้แปะลง ในแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นที่หนึ่งออกค่ะ จากนั้นให้นักเรียนนำมุมในมุมหนึ่งของแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดแปะไปตรงมุมที่มันตัดกันที่นักเรียนได้ตีไว้นะคะ แปะลงไปให้ตรงกับเส้นที่นักเรียนได้วัดไว้ทั้งด้านกว้างและด้านยาวเลยค่ะ กดให้สนิทกับหน้ากระดาษนะคะ เมื่อได้แผ่นที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียน วัด ช่องว่างนะคะ ประมาณครึ่งเซนติเมตร จากนั้นตีเส้น เมื่อวัดได้นะคะ ให้นักเรียนนำส่วนที่เป็นสันหนังสือนะคะ มาลอกเยื่อกาวออก แปะไประหว่างเส้นที่นักเรียนได้วัดออกมาจากปกแผ่นที่หนึ่งประมาณครึ่งเซนติเมตรนะคะ แปะไปตามเส้นที่นักเรียนวัดได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าแผ่นที่หนึ่งกับแผ่นที่สองให้มีช่องว่างจากกันประมาณครึ่งเซนติเมตรนะคะ จากนั้นก็วัดต่อออกมาอีกครึ่งเซนติเมตรค่ะ ตีเส้นเหมือนเดิม แล้วให้นักเรียนลอกแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นที่สอง แล้วแปะไปบริเวณที่นักเรียนตีเส้นไว้นะคะ ให้แผ่นที่สอง ห่างจากสันหนังสือประมาณครึ่งเซนติเมตรเหมือนกันค่ะ นักเรียนลองพับดูนะคะ ว่ามันติดกันไหม ถ้ามันพับได้โดยไม่ติดกันแสดงว่าใช้ได้ค่ะ จากนั้นให้นักเรียนนำไม้บรรทัดมาวางต่อจาก แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นสุดท้าย ตีเส้นขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็วัดด้านนี้นะคะ วางไม้บรรทัดให้ตรงกับฟิวเจอร์บอร์ดเลยนะคะ แล้วก็ตีเส้น ขึ้นมา อีกหนึ่งเส้น จะได้เป็นกรอบสี่เหลี่ยม จากนั้นให้นักเรียนนำกรรไกรมาตัด ตามรอยที่นักเรียนใช้ดินสอตีเส้นไว้ได้เลยค่ะ ตัดทั้งสองด้านตามรอยที่ตีไว้เลยนะคะ จะได้ออกมาในลักษณะนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าทุกด้านจะมีกระดาษเลยมาขนาดหนึ่งนิ้วทุกๆด้านเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาให้นักเรียนใช้กระดาษกาวสองหน้าแปะไปบริเวณกระดาษ ที่ขอบด้านนอก แปะทั้งสี่ด้านเลยนะคะ จะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นให้นักเรียน ตัดมุมแต่ละมุมให้ขาดออกจากกัน แบบนี้นะคะ มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม และมุมที่สี่ จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นลอกเยื่อกาวที่นักเรียนได้แปะลงที่กระดาษออก แล้วพับกระดาษสีขึ้นไปแปะ บริเวณด้านบนของแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดในแต่ละด้านนะคะ ด้านที่หนึ่ง พยายามรีดกระดาษให้เรียบติดกับแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเพื่อความสวยงามค่ะ ด้านข้าง พับเก็บเรียบร้อยแล้ว เราจะได้ปกหนังสือ รูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้น ตัดหน้าปกหนังสือที่นักเรียนได้วาดออกแบบไว้ ทำเหมือนกันทั้งปกหน้าและปกหลังเลยค่ะ เมื่อได้ ปกหน้ากับปกหลังที่นักเรียนตัดออกมาแล้ว ให้นักเรียนแปะด้วยกระดาษกาวสองหน้า ทุก ด้านเลยนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองแผ่นค่ะ จากนั้น ให้นักเรียน เขียนกำกับไว้เพื่อป้องกันการปิดผิด ด้านนี้คือปกหน้า หนังสือ ต้องเปิดจากด้านขวาไปทางด้านซ้าย เขียนไว้นะคะว่าปกหน้า และ ปกหลัง จากนั้นให้นักเรียนกาง ออกนะคะ นำส่วนที่เป็นปกหน้ามาลอกเยื่อกาวออกค่ะ แล้วให้นักเรียนแปะลงไปโดยกะให้สวยงามพอดีกับด้านหน้าปกนะคะ แล้วก็มาทำเหมือนกันในด้านปกหลังค่ะ ลอกเยื่อกาวออกเช่นเดียวกัน แปะบริเวณปกหลัง กะให้พอดีกับหน้ากระดาษนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ได้ปกหนังสือ ที่สมบูรณ์ สวยงาม พร้อมส่งแล้วค่ะ เป็นไงคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ขั้นตอนในการทำปกหนังสือเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะว่า เราก็จะได้ปกหนังสือที่สวยงามนะคะ เปิดเข้าไปด้านใน เห็นไหมคะว่าขอบทั้งสี่ขอบมีขนาดของกระดาษที่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องระมัดระวังในการตัดนะคะ อันนี้คือส่วนด้านหลังค่ะ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนการส่ง เราจะมาบอกขั้นตอนการส่งในสัปดาห์หน้าค่ะ แล้วกลับมาติดตามในชั่วโมงศิลปะพร้อมๆกันใหม่อีกครั้ง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ